สวัสดีค่ะดิฉันนางอำภามิตรเมืองรหัส 67-12-77 ได้มาเล่าในการฝึกครั้งนี้ เป็น พระสกิทาคามีมะ และก็พระสกิทาคามีผลดังนี้ค่ะ ดิฉันมาประพฤติธรรม ดิฉันดีใจมาก ที่ดิฉันได้เจอกลุ่ม เดี๋ยวนี้ ดิฉัน คิดว่าบุญอยู่รอบตัวดิฉันตลอด ไป เห็นหน้าองค์ท่านพระพุทธเจ้าองค์ปฐม เห็นหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ อยู่กับฉันตลอดเวลาฉันรู้สึกภูมิใจและดีใจที่ได้มาสร้างบุญกุศลนี้ได้มาเป็นลูกหลานของท่านของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำฉันก็จะประพฤติธรรมไปเรื่อยๆ จนชีวิตของฉันจะหาไม่ ฉันไม่หวั่นอะไรอีกแล้ว ฉันบอกกับตัวเองว่า ฉันโชคดีที่ได้มายืนจุดนี้ จากฉันที่ ไม่เคยคิดถึงบุญสร้างบุญสร้างกุศลเลย ฉันคิดแต่ว่า ฉันชอบฟังเพลง สนุก แต่ตอนนี้ในหัวฉัน มีแต่เปิดหลวงพ่อพูด ให้ฉันฟังและฉันก็พิจารณาขึ้นมาในหัวเปรียบเทียบ จากฉันคนที่ไม่เอาอะไรเลย แต่ฉันเหมือนคนที่อยู่ในความมืดมน ตลอดเวลาไม่เคยพบแสงสว่าง แต่วันหนึ่งเหมือน ฉันได้พบแสงสว่าง เหมือนกับ ฉันอยู่ในเหวหรือในถ้ำที่มืดมนไม่เคยเจอแสงสว่าง แต่วันหนึ่งเหมือนบุญของฉันมีทำให้ฉันพบแสงสว่างฉันก็ออกจากถ้ำแห่งนั้นเดินมาตามแสงสว่างแต่มาถึงอีกฝั่งหนึ่งฉันมีแต่ความว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยและมันเหมือนมีแม่น้ำอยู่ตรงกลาง ฉันมองไปฉันอยากข้ามไปฝั่งโน้นเพราะฝั่งโน้นมันมีผู้คนมีเหมือนคนนั่งสมาธิบำเพ็ญบุญมีแสงฉันบอกว่าก็ฉันมีบุญมีวาสนาขอให้ฉันได้ข้ามไปฝั่งนั้นในที่สุดฉันก็ข้ามไปฝั่งนั้น ก็เหมือนเปรียบเทียบเหมือนฉันได้มาพบกลุ่ม ที่ดร.โรจน์ได้สร้างกลุ่มนี้ขึ้นมา ทำให้ฉันได้เข้ากลุ่มและภาวนาศีล ฉันรู้สึกดีใจมาก ขอบคุณดร.โรจน์มาก ที่ได้ ให้ผู้คน จากคนที่ไม่เคยคิดอะไรและกลับได้มาสร้างบุญสร้างกุศล ดิฉันไม่หวังอะไรแล้ว ดิฉันขอคิดว่า ถ้าฉันตายไป ฉันขอไปนิพพาน ฉันขอยกจิตขึ้นไปข้างบนไปไหว้พระพุทธเจ้า ไหว้องค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ให้ท่านเมตตา ได้เห็นนิพพาน ก่อนนอน ฉันก็กราบ พระพุทธองค์ องค์สมเด็จพระปฐม องค์สมเด็จทุกพระองค์ เทวดาทุกท่าน และ หลวงพ่อทุกพระองค์ หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ หลวงพ่อปาน หลวงพ่อดู หลวงพ่อทุกพระองค์ ดิฉันน้อมกราบ แทบบาท และฉันก็บอกกับองค์หลวงพ่อปฐมว่า หลวงพ่อเจ้าองค์ปฐม สมเด็จองค์ปฐมเจ้าขา ลูกขอเอาศีรษะวางและยกจิตขึ้นข้างบนให้สูงฝากไว้ด้วย พอเช้ามาฉันก็ขอจิตนั้นมา 10% ไว้ 90% ฉันก็มาทำงานจิตประจำวัน เดินไปทางไหน ฉันก็ขอไปนิพพาน ขอไปนิพพาน ทำให้จิตใจของฉันมีความสุขมาก ขอบคุณครูอ้วน ที่เมตตาขอบพี่เลี้ยงทุกๆคน ขอบคุณดร.โรจน์มากที่ได้ก่อสร้างกลุ่มนี้ขึ้นมา ให้ฉันได้มาปฏิบัติธรรม ขอให้ทุกคน จงเจริญเจริญนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน สาธุ สาธุ